ถ้าวันนี้นะครับเราบังเอิญไปเห็นอาหารเสริมบางชนิดนะครับที่มีส่วนผสมกรด Alpha Lipoic Acid แล้วเราก็งงว่ามันคืออะไรนะครับแล้วมันสามารถที่จะไปช่วยเหลือเราได้ยังไงนะครับคลิปนี้ผมมีคำตอบให้นะครับกรด Alpha Lipoic Acid นะครับจะเป็นสารเคมีที่คล้ายกับวิตามินนะครับซึ่งจะเป็นตัวที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งในยีสต์ในตับในไตนะครับในผักโขมในบรอกโคลีนะครับจะมีสารตัวนี้เยอะนะครับซึ่งก็คือ Alpha Lipoic Acid นะครับผมต้องพยายามที่จะพูดให้ถูกต้องนะครับซึ่งในห้องปฏิบัติการเนี่ยเขาทดลองแล้วพบว่ามันมีส่วนนะครับในการช่วยเหลือเรื่องระบบประสาทนะครับโดยเฉพาะในผู้ป่วยเบาหวาน แล้วก็สามารถช่วยลดนะครับในส่วนของไขมันในเส้นเลือดลงได้กรด Alpha Lipoic นะครับสามารถใช้เพื่อสลายคาร์โบไฮเดรตและสร้างพลังงานให้กับอวัยวะอื่นๆในร่างกายได้ด้วยนะครับดูเหมือนว่ากรด Alpha Lipoic Acid นี้จะทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับซึ่งหมายความว่ากรด Alpha Lipoic อาจให้การปกป้องสมองนะครับภายใต้สภาวะที่เกิดความเสียหายหรือได้รับบาดเจ็บ ฤทธิ์การต้านอนุมูลอิสระนะครับมีประโยชน์ในโรคตับบางชนิดด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือประโยชน์ของ Alpha Lipoic Acid นะครับ อ้าวคราวนี้มาดูถึงการทดสอบของเขานะครับเขาบอกว่าการรับประทานกรด Alpha Lipoic Acid เนี่ยหกร้อยถึง หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิกรัมเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า สัปดาห์เนี่ยจะช่วยลดอาการแสบร้อนการปวดของผู้ป่วยเบาหวานได้นะครับแต่ว่าการทานเนี่ยต้องทานถึง หกร้อยถึง หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิกรัมนะครับถึงจะมีผลเพราะถ้าหากว่าน้อยกว่านี้นะครับไม่มีหลักฐานว่ามัน work นะครับหรือว่ามันสามารถใช้งานได้มีการพบอีกว่าผู้ที่ทานกรดชนิดนี้นะครับนานถึง สี่ ปีเนี่ยดูเหมือนว่าคอเลสเตอรอลนะครับลดลงในส่วนของโรคอ้วนงานวิจัยบางชิ้นนะครับแสดงให้เห็นว่าใช้เป็นเวลา สองถึงสี่สิบแปด สัปดาห์เนี่ยสามารถลดน้ำหนักตัวได้เล็กน้อยนะครับในผู้ใหญ่แต่งานวิจัยบางชิ้นนะครับบอกว่ากรด Alpha Lipoic Acid เนี่ยทำให้น้ำหนักเด็กเพิ่มนะครับโดยเฉพาะในเด็กที่มีโรคอ้วนหรือน้ำหนักเกินนะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องระวังนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะให้เด็กกินอะไรเป็นสารพวกนี้อยู่แล้วนะครับนอกจากว่ามันมาจากธรรมชาติจริงๆนี่คือกรด Alpha Lipoic Acid นะครับคราวหน้าถ้าเห็นอยู่ในฉลากอาหารเสริมนะครับนี่คือสรรพคุณของมัน